โอ้ยวันนี้ทานข้าวเก่งจังเลยทานข้าวกับอะไรครับ
ทานข้าวกับ ไข่ตุ๋นครับ
หรอแล้วใครเป็นคนทำอะครับ
หนูทำครับ
โอ้ยเก่งจังเลยอร่อยไหมเนี่ย
อร่อยครับ
ให้กี่คะแนนเนี่ย
9 ล้านคะแนน้
โอ ยแบบอย่างเยอะเลยอะ <laughs> เดี๋ยวขอดูหน้าตาไข่ตุ๋นด้วยนะ โอ้ยไข่ตุ๋นมันใส่อะไรบ้างนะน้องฟิล์มคุณแม่ไม่รู้เลยอะลูก เอ๊ะแดงๆคืออะไร
มะเขือเทศ
โอ้มะเขือเทศมะเขือเทศมีประโยชน์ไหม
มีปะครับ
เหรอมะเขือเทศมีประโยชน์ว่าไงนะลูก
โปรตีน
อ๋อโปรตีนด้วย
มีวิตามินเอสูง้
โอ มีวิตามินเอด้วย
ก็วิตามินบีให้ฉลาด
อ๋อให้ฉลาด
ครับ มี
เอ๊
โอเมก้า 3
โอ้ยมีโอเมก้า3ด้วย
ครับ
โอ้แล้วเขียวๆเนี่ยเขียวๆอะไรอ่ะ
ผักช
อ๋อีมีผักชีด้วยเหรอ
โรยหน้าพอลองกินสมองจะฉลาดมาก
อ๋อฉลาดมาก
มีโปรตีน
มีโปรตีนด้วย เอ๊ะโปรตีนไม่ได้มาจากเนื้อสัตว์และไข่เหรอ
ไม่ใช่
เอ้ยผักมันให้เกลือแร่วิตามิน
ใช่แล้ว
เออใช่ป่ะโอ้ยดูคำดิโอ้โหดูตัก
ใช่
อ้าวเปล่า อร่อยเหาะ <laughs> อร่อยมาก
นี่100,000วันนี้เป็นแชมเปี้ยนไปเล
เย้
ย แล้วรางวัลถ้วยทอง1 ล้านบาทไปเลย
เย้ อ่ะปะงั้นทานให้อร่อยนะ ไว้พบกันกับเมนูหน้านะครับบ๊ายบายแล้วบ๊ายบา
ครับ บ๊ายบาย
ย
แล้ว